งานบุญกุ้มข้าวใหญ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น มีการประกวดหมอลำซิ่งจากตำบลต่างๆ ซึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่หมอลำซิ่งตำบลบ้านไผ่ ยินดีกับผู้นำตำบลบ้านไผ่ทุกท่านด้วยนะคะ
พี่น้องเอ๋ย ท่านมีผัวขี่เหล่า เมามาจะเฟิ่นว่า บัดหาเศร้าเมาแล้ว จังค่อยเว้าจากันเด้อ
โอ้ยพี่น้องฟังสอย อันคนนี้ผู้บ่าวไม่มาจากตัว อันผัวตายอ่ะบัดนี้พาผัวก็ไปเก็บผักหวานซะแล้วพี่น้อง บัดนี้ผู้ผัวผู้ผัวไม่ถาม เอ้ยเท้า ผมผัวเก่าเจ้าอยู่ใส่มากันเอาเสียมจับจึ๊ก นี่ละผมบอกคุยหน่อยพี่พนะอันนี้ก็ถอย เจ้าไรไป
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ขันอยากเบิ้งเขาให้ไปเบิ้งร่มสี ขันอยากเบิ้งยังไงผัดฝนบ้านไผ่นะครับของโจโก้อยู่ครับ
โอ้ยจะตัวนะจะตัวนะแม่มันจะเป็นไผไงดีจี โอ้ยแม่นี่ดีมาตัว ที่นี่ผู้ช่วยผู้เรื่องที่สาย สายพี่น้องฟังสาย โลกที่เพียงตะเกาหลักขาเหรียญห้อย ได้เยื่อใจ ช่างที่รถนางเพียบนะครับนะครับที่เขาสอย
ซอยซอยกับพี่น้องฟังซอย ฟังหมอลำเขาก็ต้องซอยไปแน่ธรรมดา ครับอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอันนกคุมจืดจิ้งอันเหงาถ้าเป็นไปยิ่งอย่างนี้หน่อยก็น้องสาวอันนี้ก็ซอย ครับขอฝากคณะกรรมการด้วยนะครับเด้อเพราะว่าจะเป็นงานแข่งกีฬางานบอลตำบลนันไผ่มีสิทธิ์ทิ้งเอาจิ๊บสุดท้ายแต่มื่อนี้รับสิ่งของที่หนึ่งนะครับเด้อกรรมการเห็นใจนะครับ
ขอกำลังจากกรรมการอาจารย์อาจารย์ อ้าวขอเสียงตำบลบ้านไผ่จับเชียร์เลยค่ะ โอ้ยกูอยากไปมาลังมาร้อยตรงนี้ กูจะบวชเป็นพระไปอุ้มบานบ้างได้ปะ
ซอยซอย นกแก่แก่บินผมไผ่ทั้งหน้าพอยังไหม โอ้ยแต่มันนี่ไปไกลดอกที่คาดแนมมานะ
สอยพี่น้องฟังสอย อันผู้สาวเจ้าว่าจะใส่บุกไปรักบักพริกเล่น เออพอไงร้อนอยู่หน้าแล้ววะเออ จะรับบักพริกแล้วจะไปอันขึ้นบ้านพี่บ้านเดี๋ยวว่าจันว่า อันมีแนวไหนจะกี่ให้คือเขาพนะ ไอ้รู้จะรู้เลยเอาแต่มึงเขียวกันขวา สอยพี่น้องฟังสอย
ใบประกาศพร้อมด้วย พร้อมด้วยใบประกาศและเงินสด ห้าพัน บาทนะครับ